ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MVP Oto Updater สิบสอง วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Thai Alida สี่ เอ็กซ์ สี่ รถอเนกประสงค์ที่กำลังเป็นที่จับตามองด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ไว้ใจได้ และภายในที่น่าประทับใจเหมาะทั้งสายลุยและคนที่มองหารถครอบครัวแบบมีสไตล์ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันระยะใต้ท้องรถสูงเหมาะกับการลุยทุกเส้นทางเส้นสายตัวถัง ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งไฟหน้าเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบคมชัดสมความล้ำสมัย อย่างลงตัวซุ้มล้อสีดำและล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้ว เพิ่มความดุดันให้รถดูพร้อมลุยด้านหลังยังมาพร้อมไฟท้ายเลดและกันชนสไตล์สปอร์ตที่ดูโฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้า เมื่อเข้ามาด้านในบอกเลยว่าประทับใจภายในห้องโดยสารออกแบบเรียบหรูใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และมีหน้าปัดดิจิทัลแบบเต็มระบบวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบ ให้รองรับการเดินทางไกล ได้สบายเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถขยายได้ เมื่อลดเบาะหลังลง ในด้านสมรรถนะ Thai Alida สี่ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และ Diff Lock ล้อหลังสำหรับสายลุยตัวจริง ส่วนราคานั้นเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับออปชันที่ให้มาหากเลือกเป็นรุ่นท็อปพร้อมเบาะหนังซันรูฟแบบพาโนรามา และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงราคาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท นี่คือมุมมองของเราต่อ สองพันยี่สิบห้า Thai Alida สี่ เอ็กซ์ รถอเนกประสงค์ที่ทั้งเท่แกร่งและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง MVP Auto สิบสอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า